สวัสดีค่ะ เซลล์ส้มสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็เกิดเหตุคือลูกค้าโทรเข้ามาแจ้งที่โชว์รูมของเรานะคะว่ารถเสียระหว่างการใช้งานนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะประกอบอาชีพขนปลาส่งกับตลาดนะคะ ก็คืออยู่แถวชลบุรีนี่เองค่ะ ทางเรานะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะคะ เราก็มีบริการประสานงานรถสไลด์นะคะ ไปรับคุณลูกค้านะคะถึงที่เกิดเหตุเลยนะคะ แล้วก็คือลูกค้านะคะไม่มีรถใช้งานใช่ไหมคะ คือส้มนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็คือจะส่งรถไปให้ลูกค้าใช้นะคะ แล้วก็ยังไปช่วยเหลือลูกค้าด้วยการขนปลาขึ้นรถนะคะ แล้วก็ไปส่งถึงที่เลยค่ะ ส่วนจะเป็นยังไงต่อนั้นนะคะ ก็ไปชมได้เลยค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ 999 บาทเท่านั้น จองเลย
สวัสดีค่ะ เซลล์ส้มสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะส้มก็จะมาพูดถึงเหตุการณ์นะคะ ที่เมื่อวานนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่ซื้อรถจากทางโชว์รูมของเราไปนะคะ แล้วรถนะคะได้ เกิด รถเสียในระหว่างการใช้งานนะคะ ทางเราก็เลยมีบริการสไลด์ออนนะคะ ไปรับถึงที่เกิดเหตุเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการดูแลคุณลูกค้าด้วยการให้รถไปใช้ฟรีในระหว่างซ่อมด้วยนะคะ ส่วนความประทับใจของลูกค้าจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวก็ไปชมเลยนะคะ ส้มจะพาไปสอบถามคุณลูกค้าตอนนี้เลยค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ส้มก็จะมาสัมภาษณ์พี่ต๋องนะคะที่จากซื้อรถจากสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีไปนะคะ
ครับ
แล้วก็รถเสียในระหว่างการใช้งานนะคะ
ครับ
ส่วนทางเราก็มีการแบบว่า ซ่อมให้ฟรีเนาะแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ แล้วก็ยังมีรถสไลด์ไป รับรถที่ถึงที่เกิดเหตุเนาะ
ครับ
อยากจะสอบถามพี่ว่าพี่รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์เมื่อวานค่ะ
ก็รู้สึกดีครับที่มีการบริการทั้ง นอกและ ในสถานที่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีก สิ่งที่ รู้สึกดีมากๆครับแล้วก็มีการบริการทั้งมีรถ
ค่ะ
สำรองให้ใช้
อืม
ช่วยทุกอย่างนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ด้วยนะคะที่มาเป็นลูกค้าของเรานะคะแล้วก็
ครับ ครับผม
คือวันนี้ส้มก็อยากจะขอบคุณพี่นะคะ ที่ไว้ใจให้เราดูแลแล้วมาซื้อรถที่เรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบ 2. ส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์ 3 วันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้าน ส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย
เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรถเข้าใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดเห็นโพสต์ก่อน Facebook Fanpage สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี หรือจะติดตามผ่านเว็บไซต์ www.sca2car.com และช่องทาง YouTube Channel สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรี ให้ท่านได้เลือกชมรีวิวรถจากเรา เรามีคลิปใหม่ๆ ให้อัปเดตทุกวัน